สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้ผมพามาชมบ้านพักตากอากาศในสวนทุเรียนนะครับ จังหวัดระยองนะครับ บ้านติดกับทะเลสาบนะครับ หลังบ้านติดภูเขานะครับ ผมพามาดูเจ็ดข้อเด่นของที่ดินแปลงนี้กันก่อนเลยนะครับ บ้านก็เป็นบ้านใหม่ติดน้ำนะครับ หลังบ้านติดภูเขาพร้อมเข้าอยู่นะครับ เดินทางไปหาดแม่พิมพ์เพียง สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ทุเรียนเงาะให้ผลแล้วนะครับ แล้วก็ห่างจากถนนสุขุมวิทสายระยองแกลงเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ อยู่ติดภูเขาอากาศบริสุทธิ์เลยนะครับ หน้าบ้านก็ติดกับทะเลสาบเล็กๆนะครับ บ้านตกแต่งพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บ้านนี้สวนทุเรียนแปลงนี้นะครับ อยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ ตั้งอยู่หน้าทะเลสาบ แล้วก็ทางเข้าก็สะดวกสบายมากเลยนะครับ เป็นทางลาดยางจากถนนสุขุมวิทเข้าถึงตัวบ้านแล้วก็ตัวสวนเลยนะครับ ห่างสุขุมวิทเพียง หนึ่ง กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ การเดินทางมาก็มุ่งหน้ามาสู่อำเภอแกลงนะครับ แล้วก็เดินทางจากตัวอำเภอแกลงมาที่สวนนี้ก็ประมาณไม่เกิน ยี่สิบ นาทีนะครับ มาตามถนนเส้นทางสายอำเภอแกลงมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวเมืองระยองนะครับ แล้วก็ แยกเข้ามาจากถนนสุขุมวิทเพียงหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะเข้าสู่ สวนนี้เลยนะครับ ด้านหน้าสวนก็จะเป็น เงาะโรงเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้ทานนะครับ ประมาณสัก ห้าหก ต้นนะครับ ที่อยู่ปลูกอยู่ริมสระน้ำนะครับ ก็ด้านซ้ายนี้ก็เป็นสวนทุเรียนที่ให้ผลแล้วนะครับ เป็นสวนทุเรียนวิวสวย ข้างหลังเป็นวิวภูเขา ข้างหน้าก็เป็นวิวทะเลสาบ ขนาดเล็กนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่เหมาะกับการ ไว้ พักผ่อนเป็นบ้านพักตากอากาศ บ้านเพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ พร้อมเข้าอยู่เลย มีเรือนหลังใหญ่ สามห้องนอน สามห้องน้ำนะครับ แล้วก็มีเรือนรับรองด้านหลัง อีกหนึ่งเรือนนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศในสวนทุเรียนที่อยู่ไม่ไกลทะเลหาดแหลมแม่พิมพ์นะครับ เดินทางไปพักผ่อน ที่ชายหาดแหลมแม่พิมพ์ก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีเท่านั้นนะครับ ทุเรียนสวยสมบูรณ์นะครับ ในสวนก็จะมีผลไม้อื่นปลูกแซมไว้นิดหน่อยนะครับ ก็มีพวกฝรั่งลำไย หลักๆก็ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นทุเรียนนะครับ พันหมอนทอง มีทุเรียนอยู่ทั้งหมด สิบสอง ไร่นะครับ เนื้อที่ในโฉนดของที่ดินแปลงนี้นะครับ สิบสอง ไร่เป็นสวนทุเรียน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อีก สิบ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เป็นผลไม้อื่น มีเงาะ มีลำไย มีฝรั่งนะครับ เป็นสวนทุเรียนที่ อยู่ห่างจากถนนสุขุมวิทประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็หลังสวนเราก็เป็นวิวภูเขาเลยนะครับ ทอดยาวเลย ส่วนนี้ก็จะห่างจากสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลนะครับ ห่างจากสนามบินอู่ตะเภาก็ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ กิโลนะครับ การเดินทางมาสวนสะดวกสบายมากๆเลย โซนนี้ก็จะเป็นโซนของทุเรียนสาวนะครับ ที่อยู่ด้านหลังบ้านนะครับ บริเวณด้านข้างบ้านทั้งสองฝั่งก็จะเป็นทุเรียนที่ให้ผลแล้วทั้งหมด ส่วนโซนหลังนี้ก็จะเป็นทุเรียนสาวนะครับ ที่อายุ ประมาณ สาม ปีนะครับ ตัวบ้านก็เจ้าของท่านไม่ได้อยู่ประจำนะครับ เป็นบ้านพักตากอากาศนะครับ นานๆท่านจะมาพักทีหนึ่งนะครับ เพราะว่าท่านเป็นข้าราชการระดับสูงนะครับ ก็ นานๆถึงจะมาพักผ่อนที่บ้านนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็มีคนดูแลบ้านให้ แล้วก็ ตัวบ้านก็เพิ่งสร้างเสร็จไม่นานนะครับ พร้อมตกแต่งภายในเฟอร์นิเจอร์อะไรพร้อมหมดเลย สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีพาเข้าชมตัวบ้านและตัวสวนนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นโซนที่ให้ผลแล้วที่ด้านข้างบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ สิบสอง ไร่ ราคาเจ้าของตั้งขายอยู่ที่ สิบแปด ล้านบาทนะครับ บ้านพร้อมสวน บรรยากาศดี วิวเขา หน้าบ้านติดทะเลสาบนะครับ ไม่ห่างทะเล ภายในตกแต่งไว้พร้อมอยู่เลยนะครับ เป็นบ้านพร้อมสวนทุเรียนที่ไม่ไกลทะเลนะครับ ของจังหวัดระยองนะครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้าชมสวนได้นะครับ หนูเก๋ยินดีพาเข้าชมสวนได้ทุกวันนะครับ รูปแปลงในโฉนดก็จะเป็นดังกรอบสีน้ำเงินที่ผมตีไว้นะครับ
ผมรับขายที่ดินทั่วภาคตะวันออกนะครับ รีวิวทำการตลาดให้ฟรีนะครับ ไม่บวกไม่เทิร์นไม่ขายเกินราคาเจ้าของนะครับ ปิดการขายได้อย่างรวดเร็วนะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ มีบ้านสวนที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ มีโฉนดอยู่ต้องการใช้เงินด่วนก็ติดต่อผมมาได้ตลอดนะครับ อนุมัติรับเงินภายในหนึ่งวันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ